โอ้ยตั้งค่า เออ ตั้งค่า โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมไม่มีเวลาพูดอะไรทั้งนั้นนะ ตอนนี้ต้อง โอ้ยยังไงกูโดนแล้ว อือ ไม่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  เข้าไปเข้าไป ตัวเชี่ยตัวเชี่ย ของ ใส่ข้อต้องได้เวลาปะทะกันแล้วล่ะพบกับผมนะ Ash แคทเกมนะตอนนี้ผมกำลัง เจอหนักนะตอนนี้อ้าว กูนึกว่าอะไรเออดอกสู้กันไม่ เออ แต่จะดูมันดอกนะ เก็บไว้ครับ นอน โอ้ยสุดสายงานตอนเช้านะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วครับ จาก skin นะ ไอไอตัวนั้นนะให้กลายเป็นวิเชอร์บอสนะครับก็ skin หายากนิดหน่อยนะครับก็ มีหูฟังด้วยนะครับดู อืม ก็สมมุติเป็น skin ที่ดี วันนี้นะพบกับผมนะครับ วันนี้เราจะมาไป ขุด หาแร่อะไรมาใช้นะครับ โอ้โห creeper นะ แล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนนะขอ skip ไปอ่ะก็ขึ้นมาได้สักทีนะก็จะขึ้นมาได้ก็ยาก ผมว่าเขาไม่เจอ เสียงแปลกๆ ชิบหายแล้วครับ creeper วิ่งหนี เอ้ยตามมายังวะ ไอ้ โย อึช ต่อยต่อย creeper ต่อย creeper ตายห้า กูลงไปตายห้าแน่เลย ไปจ้ะเอ้ยเชี่ย เสียงใครมาร้องหวนหวน ขึ้นเดี๋ยว เราจะไปหาเงินนะเอามาทำมีดอะ เออต้องมี เฮ้ยนั่นไง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออ ตายห้านะครับไปเอาของก่อน เอาของ ชิบหายแล้วครับ ดูเลเวลกูดิ ตายห้าเลยเลเวลกูหายไปไหนแล้ว นะครับก็ไปเราจะไปตรง นั้น เฮ้ย โอ้เจอแล้ว โอ้เชี่ยพองตาย นี่โอ้โหเรา ไว้น้องเอ้า ไม่มีเชี่ยอะไรเลยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว แต่ อยู่ข้างหน้านะ ควายลาวามึงเฟลแล้วเฮีย ลาวาไม่เฮียไอ้สัส เอาไอ้สัส อี กูรอ ไปแล้วเจอเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว ไอ้หี
เอาดวงเจ้าสาวก่อนละกัน ตามทักษะจริงกล่าวไว้ว่า ปีงูเนี่ยชีวิตมีไหวพริบ
หนึ่ง ตะเรนโอ้โห คนล็อกเลย
เสริมดวงและการได้ก็มีปีวัว
เอ้ยไอ้เหี้ย ชาตินี้กูจะได้กลับบ้านไหม
ปีหมูเป็นปีที่ห้าม เพราะว่าความชง ต่างไม่ได้
อ๋อนี่เราต้องทำแบบนี้นะ บันได ไอ้ ขี้หมา
วังวังหรือก็จะเสียงไม่ยอมกัน ชีวิตครอบครัวหรือก็มีความ
เหี้ย
มันจะลามไปถึงญาติผู้ใหญ่
เราจะทาแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมันวัดซ้ำเต็มไป ไปบ้านกันแต่รู้ว่าเราบ้านเราอยู่ไหนชะตาชีวิตเราก็เจออยู่ข้างหน้านั้น
เห็นไหมอ่ะ ว่ามันจะมาลามไปด้วยอ่ะ อาจจะไม่ใช่ตีอะไรได้ ไม่ได้ได้ยังไงว่าเป็นพ่อหรือน้อยอ่ะตบ
บ้านเรา บ้านเราน่าจะอยู่หน้าภูเขา
ทุกอย่าง
ขอกลับบ้านแล้วครับแล้วก็จบคลิปเลยนะครับ
มีทางแก้ไข
แก้ไขยังไงคะซินแส
อยู่ที่ว่าพวกลือจะรอกันได้ไหม
รอได้สิครับ นานแค่ไหนอะ
นั่นไงเจอบ้านแล้ว
แล้ว อีกกี่เดือนล่ะคะ
สิบห้าปี
ไอ้เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้หี อย่ามาตายเลยตรงนี้นะครับ
ห้าปีแล้วเนี่ยปีหมูกับปี
ไอ้หีโอ้
มาเป็นมิตรซึ่งกันและกัน แต่ระหว่าง
แป๊บ
ที่เนี่ย ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายห้ามมาอยู่ใกล้กันโดยเด็ดขาดมิเช่นนั้นจะขยายเวลาออกไปยี่สิบปี
ขอ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวค่อยเจอกัน part สอง